สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านหว่านแหครับก็มีหลายๆคนนะครับผมถามกันเข้ามานะครับบอกว่าให้ผมแนะนำวิธีการหว่านแหของผมหน่อยว่าผมหว่านแบบไหนแล้วก็มีวิธีการทำยังไงมีเทคนิคยังไงบ้างนะครับผม วิธีที่ผมหว่านที่เห็นในคลิปนะครับ ผมจะใช้ กล้อง ดี เจ ไอ นะครับจับไว้ตรงหน้าผากตรงนี้แล้วก็ถ่ายนะครับทุกคนก็อาจจะเห็นแค่เวลาที่ผมปล่อยแหลงไปนะครับ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับจะเรียกว่าสอนเลยนะครับทุกคนผมก็ยังไม่ค่อยเก่งนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีที่ผมทำนะครับทุกคน ก็คือ ที่ผมทำก็จะเป็นการหว่านแบบฝรั่งนะครับทุกคนวิธีจับแล้วก็จับงี้ครับสำหรับแหตัวที่ผมเทสตัวนี้ก็จะเป็นหกศอกสี่เซนนะครับผมจากเพจต้นคนหว่านแหนะครับผม วิธีทำนะครับ เชือกเขายาวสิบห้าเมตรนะครับทุกคน ผมก็พันไว้ประมาณนี้แล้วก็รวบทบเข้ามือนะครับ สอง สาม สี่ ห้าทบเข้าไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับจนถึงหัวจอมนะครับทุกคนมือใหม่ดูได้นะครับฝึกได้นะครับผม นี่ครับ แล้วก็ลูดหัวจอมขึ้นมาสูตรแบบนี้ครับผม จับหัวจอมไหมครับนี่ครับ ดึงรวบเข้ามาปุ๊บ ประมาณ เนี่ยครับทุกคนกลางหน้าอกนะครับผม จับรวบไว้ทบที่หนึ่งครับนี่ จับทบที่หนึ่งครับ แล้วก็รวบอีกทีหนึ่งครับ ทบที่สองครับ ทบที่สองนี่จะยาวหน่อยนะครับหรือหรือว่าจะประมาณนี้นะครับผม เขาจะอยู่ตรงเส้นสีเขียวพอดีนะครับทุกคนนี่ครับ ครับผมหลังจากที่จับแล้วแหเราก็จะยาวประมาณนี้ครับถ้ายกมือขึ้นสุด ของผมเนี่ย แหจะเหลืออยู่ประมาณหน้าอกนะครับทุกคนนี่ก็แล้วแต่แรงของแต่ละคนนะครับผม แหตัวนี้ลูกหนักสี่โลนะครับผมแล้วก็วิธีต่อไป จับหารสามแบบนี้ครับ นี่ครับผม จับแบบนี้ครับทุกคน ดึงเข้ามาเรื่อยๆครับ ให้ประมาณหนึ่งกรัมนะครับเท่านี้นะครับทุกคน แล้วก็พับครับผม ม้วนเข้าอย่างนี้ครับ แบบนี้ครับผม แหก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับทุกคน พับม้วน ใส่ไปไว้อย่างนี้นะครับผม นี่นะครับก็จะได้แบบนี้นะครับผม หลังจากที่ได้แบบนี้ปุ๊บเปิดถุงเพาครับผม เปิดถุงเพา ครอบเข้ามาครับเอานิ้วโป้งเรา ตรงนี้ครับผมจับไว้ ปึ๊บ เราจะได้ลักษณะนี้ครับผม หลังจากนั้น เราสาวตรงนี้ครับ แบ่งครับผม หารสองครับ นี่ครับผม ถ้าเปรียบเทียบนะครับตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมกันนะ ที่ดึงมาเราดึงมาสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน นี่ก็จะได้ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับผม ไปครับ บานเต็มนะครับผมเวลาที่ผมหว่านไปเนี่ยในขณะที่มือผมจับนะครับทุกคน ผมเหวี่ยงเข้าไปข้างหลังให้ได้วงสวิงนะครับผม ตรงลูกแหเขาจะเหวี่ยงไปข้างหลังนะครับแล้วก็ใช้จังหวะที่เขาโยกนะครับก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนข้างนี้จับปุ๊บโยก พอข้างนี้ขึ้นสุดผมก็ใช้แรงเหวี่ยงมานะครับ ปุ๊บนี่นะครับแล้วจังหวะตอนที่ผมปล่อย จังหวะตอนที่ผมปล่อย ผมสะบัดข้อนะครับผมผมสะบัดข้อส่งนิดนึง ปุ๊บแล้วก็ปล่อยนะครับ ปุ๊บแล้วก็ปล่อย มันจะทำให้ แหเรากระจายนะครับบานดีนะครับทุกคน เดี๋ยวรอดูกันอีกสักครั้งหนึ่งครับผม เราจับ เหมือนเดิมครับผม ปุ๊บ แบ่งมา ภาพไว้ครับ เป็นแบบนี้ เปิดถุงเผาครับผม แล้วก็ฝั่งนี้ดึงมา นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับผมพร้อมหว่านแล้วครับ เดี๋ยวมาลองดูครับผม ใช้ เวลาเราเหวี่ยงนะครับ ยกมาข้างหลังนิดนึง นี่นะครับผม แล้วมันจะเกิดแรงเหวี่ยงนะครับทุกคนลองดูครับ อันนี้สถานที่มันแคบนะครับผมผมหว่านเต็มไม่ได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนอย่าออกแรงเยอะจนเกินไปนะครับถ้าเราออกแรงเยอะเกินเนี่ย มันจะไม่บานนะครับทุกคนแหมันจะหุบรวมกันหมดนะครับ เราไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับทุกคน ก็นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับที่ผมใช้หว่านส่วนตัวผมเนี่ยผมหว่านได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบฝรั่งนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อบ้านหว่านแหด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ